ผักสะเดา ผักสะเดา มามาค่ะกินข้าวหนาวนะคะ เจ็ดแปดองศาเก้าองศาค่ะพี่น้อง แจ่วปลาทูค่ะ อาหารเช้าแม่เพรียวด้วยนี่ข้าวเช้าจ้า อันนี้ก็ ผักกาดน้อยค่ะผักกาดน้อยเนี่ยค่ะผักสะเดาค่ะ ลวกเองค่ะ สะเดาขม แต่มีสูตรลวกมันกับบขมปานใดค่ะมันก็พอกินอยู่ มาค่ะมาค่ะข้าวเช้า สังเกตความหนาวความเย็นค่ะ เก้าโมงสิบโมงแล้วยัง ใส่หมวกรุ่นนี้หนาวหนาวหนาวแล้วเยือกค่ะเย็นแล้วเยือก หนาวแห้งค่ะพี่น้องโอ้ ข้าวเหนียวตก เย็นเย็นเย็น กินข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวก็เศร้าห่อนๆนะคะเพราะว่า หุงแต่เช้าตั้งแต่ตีห้าค่ะ กินข้าวนำกัน โบสออนผักสะเดานะแม่เพียวบ่บอกนี่ค่ะลวกเมื่อเช้านะคะนี่ นี่ค่ะกำเบลเลอร์เลยค่ะนี่ สดสด คุยแจ่วปลาทูค่ะ กระดูกบ่เห็นหัว บ่เห็นก้างก้างขาคอหรือบ่เนาะ ข้าวค่ะ ผักกาดนะผักกาดน้อย แซ่บ คุยผัก กินผักเยอะ ข้าวเศร้าแต่เป็นข้าวซ้าย ผักสะเดาอ่ะ คมกับมักค่ะ คมอะไรกับมัก แซ่บ หนาวเย็นค่ะค่ะพี่น้อง ลึก จนบ่อยากลุกจากที่นอน หนาวอีหลี ลมค่ะลม ขี้มูกจนย่อย น้อยซื่อเด้อผักน่ะ เพิ่นอยากไอ้ตดใส่หูดังเด้อ
หน่วยแก้
อืม มันจะเป็นใบแบบนี้มันไม่น่านั่นเนาะ มันบ่พอน้ำบ่
อืม ไปหรอกเก่งงั้น
ยัง ใกล้เที่ยงไป อ้าวบ่ายถึงจะไป ไปธุระมันก็ หิน
โย
หินกับพลึก จุดสะเทือนของสมอง
อืม
หินในเข้าจุดสะเทือนของสมอง กลืนเลยก่อน มีการ มีการคาย จุดสะเทือน กินมาลดบ่ต้องจ้องแรงดอก ให้เพียวจังนะ
เอาจานนั้นมา
ไป ลุได้ ปากมันใหญ่กว่านะ เป็นไง น้อยซื่อเนาะ น้อยกัน ฮะ ในกระเป๋า ซื้อยัง ฮะ ไปใส่เพลงกูน้องสะอาดเนี่ยบอก ไปมึงไหนนะ บอก มึงไปส่งนี่ให้นะพ่อนะอันนี้ ส่งมากระทันกับบักสมออ่ะ เออเอออาจารย์สัน มันน้อยหลาไปให้เรามาให้ยัง
มันมันเล่นลงกลางน้ำหวานแบบ ท็อปจัง เออ แบบเห็นไง
น่าไป
เห็นในเล็ก
บอกเอาปะ เออมันขี่ลงพุ่นน่ะ มอไทยบอกรถไง อืม
ขั้นขาว
เออ แล้วตอนมันซื้อเศษนะ มันเถื่อกับเมียพาเมีย ไปคำๆไปเบิ่ง ไปอุกเหรอ เอาไปมันเฮ็ดนาปังกับไปอุกไอ้เขา เฮ็ดนาปีเลย
อืม
รถไทยมัน ไทยให้มีเนี่ยนะอ้ายป่ะอ้าว มันก็มีรถใหญ่อยู่หรอปะ
มันใหญ่นะเออมัน
รถไทยมันอะเนี่ย
เห็นมันเล่นนะมัน
เล่นมาเหมือนกัน
เล่นมามึงปั่นมา
เออ
มันเล่นออกมันเล่นเขานี้
อืม เฮ็ดยัง อ๋อปะดันนะให้มีเนี่ยนะไอ้เว้าเนี่ยแล้วก็จบนะเป็นยัง
เออก็ตื่นกันเลยมั้งเอาชั่วโมงปิดชั่วโมงให้มั้ง
อืม ดันให้ไม่นะ มันบ่ได้คัดล่ะ มันบ่ได้เฮ็ดทางนาปังนาปีแล้วค่อยบ่อุกเลยรถเกี่ยวรถหยังบาดนี้ บ่ได้ไล่รถแล้ว
เป็นรูปสันเลยบอก
เคยเหรอ
มันเคย
เออ แต่มันบริหาร
อืม
เฮือนมันก็ก่อนเฮือน ไอ้พาเฮือนที่ว่าเขาแวะซื้ออาหารตามสั่งสมัยหันเด้เฮือนอีโอหันเด้ ก่อนถึงบ้านป้าพาหันเด้ จะแวะกินข้าวซะก่อนจะเจอ อาหารตามสั่งฮะ ก็น้อยฮะ จนว่าอ๋อรถเจ้าเสียงนิ่มอะเนาะบ่ได้ยินเสียงหันเด้เจ้าจื้อ นี่มันกับหมู่ค่อยนี้ นี่เขาบอยู่ซะ สมหน้ามันนะ เหลือแต่อารมณ์
อืมของจิตห้า
หืมไอ้ใดเขาบอยู่แล้ววะ มาตื่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงพอ ตัดน้ำพอพูดเถอะ เบิ่งโทรศัพท์ให้แม่ด้วยฮะนะ
เนี่ย
เครื่องตัวใหญ่ฮะ
หน่อยรถบนใหม่กัน
มันเข้าเพจไปเลยฮะ คือฮอน ที่ดีมากินข้าวอยู่ว่าเพลงเข้าในไลฟ์สดเนี่ย แม่ไม่ได้เปิดอันนั้นได้ลง แม่ยังไม่ได้เปิดเน็ตใส่นะเน็ตแม่อยู่ตรงไลฟ์สดเนี่ย
ทำการลบรถไหม
เออแล้วลบให้แม่เนี่ยนะเบิ่งรหัสให้แม่นะ
แม่เขาเขาสิเบิ่งเป็นแม่สั่งเอง
มาหาจดไว้อยู่หันแล้ว
เจ้าของสั่งเอง
จดใส่สมุดเหรอ ลบเฟซบ่ลบเนาะ
เอามาจำนั่นจำนี่ซอย
เขาคือแฮกใดวะงงวะแฮกใดไงวะ
มันบ่ได้เฮ็ดหยังวะ
ฮะ
มึงนี่เข้ามาทำอะไรวะใช่รหัสกูได้ เอาชิลูได้แม่แม่เจ้าเอง
มันมีรหัสเฟซกับรหัสเพจ
เอากับ เฮ็ดเองกัน
บ่เฮ็ดบ่เป็นเมื่อเฮ็ดเมื่อคืนนี่ บอกลูกมึงอะฮะ
ใส่
ฮองฮอนหาฮะ
ลบเฟซแล้วก็หารหัสกันใส่รหัสกัน
ลบแล้วเข้าไหมเนาะ
มันจำซอยแม่
ฮอนหาอยู่ฮะ
บ้า เขาเรื่องบ่ว่าระบาด
ฮะเนื้อหมูตัวไหน
อะไร
มด มีแต่อันนั้นเดี๋ยวฮอทดอกอันนั้น ฮอทดอกสีแดงฮะ ผักเอาปิ้งเอา บ่มีข้าว
หารหัสก็ ที่จะเขาเจ้าอ่ะ
มันบ่มีข้าว ข้าวหมดละ นี่ละข้าวเลยนะ
อืมรู้
ข้าวเจ้าบ่มี นี่ข้าวเหนียวแต่เมื่อวาน
ได้
บ่เห็นนี่จูดี้จะไปซะ
ต้มเข้ามาก่อน
ต้มแล้วเกลือ แม่จะเกลือแล้ว
หารหัสดีๆลืมร้อย
อีเมลอนไปลักกินข้าวจูดี้จนหมด
ร้อยแล้วทีนี้มันภาษาลีลา
มันบ่ฮู้ของมันได้เมลอนได้ ไปกินของจูดี้และกินจนหมดปลาทู อืม
ไปไปอยาก
อืม โอ้โหจักของเขาของโต เออจากห้องเลยโอ้เมื่อคืนเดี๋ยวเรามาเฮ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 า ก่อนบอกเพลงสิมาคน ฟังโอ้หอนขนาดโหซาด พี่ปอบออกบอกไป ผักสะเดาค่ะหมดหลายจุกเลยเด้อแม่เพียวเนี่ย กินกับซาวของกระปุ่นน้ำนัวก็แซ่บเลยนี่เนาะแต่คนมักดอก แต่บางระบบใจดีแลนไปซื้อให้บ่ ไปซื้อไทยฟูดพลพลสวรรค์เป็นยังเฮาอาหาร
อืม
<laughs> ฮะ
เอา
<laughs> นาวเนี่ยไปกลางเว้น <laughs> จ้างให้ไปซื้อจ้างให้ไปกับบ่ไปอีกเนาะ กินไปกินมามันเนาะพี่เนาะนี่เนาะผักกระเดาเนาะ มันมัน สาวกินกับกระปุ่นน้ำนัวเด้อบ้า จำหันจำตำกับกล้วยแซ่บ
อืม
เออ คุยกับเกียงตับค่ะเบอร์ ทุกหยดมีค่า อืมกินในลายเด้อเนี่ยลายจุก แซ่บ จุดคุยอะถ้วยจุดความมาถ้วย เป็นยังไงอือฮึ หมกเอาหน่อไม้มาจากใดหลาย ใส่ใส่ข้าวเบื่อลายๆละแซ่บแล้วเนาะพี่ อืม ผัก ผักเนาะ กินผักสะเดาแบบไม่ให้ขม กินได้ไรฮึ
กินหลายๆกินหลายๆมันจะบ่ขม
ฮะ อืมมัน
กินน้อยมันขม
มันซ้ำแล้วก็โตเขามักกับบ่จัก มันมัน ยังไงอืมก็โตเขามักเหรอ แต่คนบ่มักหันเขากินเลยอุ้ยเขาบอกนะ คอยมักค่ะ ครับ อืม หันตับอืม ชนะเบาหวานเลยค่ะเบิ่งเนี่ย กินหลายยอดเด้อคอย บ่หมดค่ะเจ้า เจ้าหมดก่อนว่ามีแนวจ้ำตัวสองยอดเอาไปตอนแรง บ่ตอนแรงค่ะถ้าเกิดว่าคุณลุงเพิ่นใจดีเพิ่นก็แล่นไปซื้อกระปุ่นน้ำนัวให้ค่ะ กินต่ออีก เซากระปุ่นน้ำนัวก็แซ่บ แล้วแต่คนมักค่ะแม่พี่หอดกินได้ เพลงขึ้นฮะ โอ้ บ่ได้ว่าเจ้าสิเอาอยู่บ่บ่ไอ้เอ้ยคุยจนหมดบ่หนูอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มก็คืออิ่ม แม่เพียวขออนุญาตลงก่อนนะคะอิ่มเข้าแล้วค่ะเกลี้ยงตับเลย เกลี้ยง ลงก่อนค่ะ บ่ฮอดสามสิบนาทีข่อยก็ลงแล้วหมดเวลาค่ะ